ปึ้ง KFC ปะทะ McDonald's กับแรปไก่ที่มีแค่ที่จีน อันไหนจะเด็ดกว่ามาดูกัน มาเริ่มที่ KFC ชื่อเมนูว่าเหล่าเป็ดจิงจีโล่จวน หรือเรียกว่าแรปไก่ปักกิ่ง นี่ชิ้นใหญ่มากหูหูหน้าตาเหมือนแรปเป็ดปักกิ่งเลย ข้างในจะมีซอสคล้ายๆเป็ดปักกิ่งเลยทุกคน กินเหมือนเป็ดปักกิ่งเลย เดี๋ยวเรามาชิมกัน อืม อร่อย อืม ข้างในจะมีซอสเป็ดปักกิ่ง ซอสเหมือนเป็ดปักกิ่ง original เลย อืม นี่คือเป็ดปักกิ่งเวอร์ชันไก่ทอด อร่อย มาต่อกันที่แรปไก่จาก McDonald's ชื่อเมนูว่าซูซูตัวสุนจวน หรือว่าแรปไก่หน่อไม้ แปลกมากไม่เคยกินแรปไก่หน่อไม้ จีนสุดๆ มาลองเลยดีกว่า อือหือกลิ่นหน่อไม้แรงมาก โอ้โหหน่อหน่อไม้เยอะมาก โอ้โห อืมหน่อไม้เยอะมาก กลิ่นหน่อไม้แรงมาก มาลองกินกันเลย อืม อืม แปลกแปลกแปลกแต่ไม่แย่ เปรี้ยวนิดๆ เค็มนิดๆ แล้วก็เผ็ดหน่อยๆ หน่อไม้กรอบกว่าไก่อีกอ่ะ วันนี้ให้ KFC ชนะเลิศ อืม ใครมาจีนก็อย่าลืมมาลองนะ